ฮลโหแม่밍มาว่ะสินอะแต่แม่เร,นะราเนะี่ยสน่พรลีเนี่ยชิลลงมาชาวเวมที่่าสินอะที่นี่บนอ๋อยังลุนี่ด้ลุงลี่ตรงกูในหลับเราไม่มสนะมาอบายน,นุี่เนี่ยไเจนเราจ้าบ่นอ๋ออาราจ้าร ล่าพรามบนองเองบคลีเทนแนลูกชิปปารีล่าสาตารรตลาโกตเตาเนงาแถาไหนลรอยาบนมะนาวสุยเดียวงาอะพีเออนี่มาจากน้อตะทีกันในยาวสีเด็กคลีในย่อนอเขาแกวาสิเนาะน้าแท้เราทุคู่จ้อาบน้องไปน้ามาเลยสวน้อพลัาส่องแบบมัดชิปารีพลัมสองแบบมัดซารอคลีบนองงาลาดาอายุเต็มยูไวเจ้ไเองเราบามันเราสามหรูบนคลีงาลาดาอายุล่าสาตารรตลาโกตเตาเช่าถไหนอยมะนาวสุยเดียวเช่ายาปีบาสิเนาะนแม่ ตอนเราจะบอกเนาะไอ้ดาจะรอพลังห้ามแบบนหมัดจีาสินัพลังห้ามมาจะรอแต่ที่รรอ,อดีเอยู่ไอ้ศีรษะบีเม่ အရင်မဟားဘောနော်ဟိုကဲ WhatsApp ကုလေးအကောင့်30ရှိတယ်မစစ်အကောင့်30လားစာကတလကို13000နားရည်လေးရေမနာဟုတ်စုတရက်900ပြပါအစ်စ်နော်ဒီလောက်သုံးခုကိုစိတ်ဝင်စားရတယ်အလုပ်လုပ်ရှင်နေဆုံးပေါ့နော်ယုံလာဆာလာပေါ့ဒီစက်ရှင်းမှာအမြန်ဆုံးဝင်းလာပြီးတော့အလုပ်လာချလို့ရအစ်စ်နော်ယုံငါနေနေဖုနေနော်ပိတ်ရလုံအောင်မရှိဘူးကာလမဂျီနေဒီပေါ့နော်ကာမတန်ရအနောက်မှာပဲတင်ရှိစစ်နော်ယုံငါနေနေဖုနေအတွက်ပေါ့နော်ပိတ်မှာလုံအောင်လုံအောင်စိတ်ပူစရာမလိုအောင်ဆရာလုံးဖိတ်ခေါ်ရဲမင်္ဂလာပါအစ်စ်နော်ဘိုင်ဘိုင် i you.